ต้นบุกอยู่บ้านบ่าวกึ่มกำลังพอดีกินเลยพี่น้อง ใบชุบรูปครับซ้ำนี่ อันนี้เป็นบุกป่าเด้อครับเด้อ หรือที่เขาเอิ้นว่าบุกกะเดื่อ บุกคางคกเนาะครับเนาะ เพิ่นสิมีหลายสีหลายสายพันธุ์เด้ อันนี้ออกเป็นต้นเขียวๆ ครึ่งเขียวครึ่งดำ คือว่าเพิ่นบ่ทันแก่เนาะครับเนาะ อันนี้ก็ออกเป็นต้นสีหยัง สีน้ำตาลบ่ สีน้ำตาล สีดำครับผม ปีนี้คือต้นบ่ค่อยใหญ่ปานใดบุ แล้วแต่ปีมั้ง บางปีก็ต้นใหญ่ ปีที่แล้วส่ำขาไปเลยครับ เกือบส่ำขาโอ่งบ่าวกึ่ม ปีนี้ต้นบ่ค่อยใหญ่ปานใด ไอ้ต้นบุกนี่ผู้ใดแกงบ่เป็นมันสิคันนะครับเด้อ ถ้าแม่นสิเฮ็ดกินสิแกงกินต้องมีประสบการณ์หรือว่าเคยเฮ็ดกินมาก่อนครับ กะซั่นเฮ็ดกินบ่ถืกวิธีบ่ถืกสูตรมันสิคันครับผม คันปากคันคอ ได้เข้าโรงพยาบาลพุ้นละ แต่ว่าอันนี้บ่าวกึ่มบ่กินหรอกครับ ปลูกไว้ถ้าเบิ่งถ้าแยงอยู่บ้านซื่อๆ เวลาสิกินไปหาเอาในป่าครับผม กำลังพอดีกินเลย